สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมนะครับผม VOG สุดนะครับ ก็มาในของเกม SpeedDrifter นะ ในของอ่าหมวดใหม่นะครับผมเนาะก็ผมยังไม่ได้ไปในของซีซั่นสองเลยภาคสองเลยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมนะ โอเคนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เราก็ดำเนินการไปต่อเลยนะ โอเค เราไปกันเลยนะครับผม งั้นนะ อ๋อ เดินไปข้างบนเหรอ <laughs> เรานี่ก็เอออยู่เนาะโอเค เดินไปข้างบนนะครับผมเป็นไงบ้างฉันไม่ผิดสัญญาใช่ไหมล่ะ คุณภาษาไปที่ห้องทดลองของอา อัลฟาจริงๆฉันเกือบยอมแพ้ไปซะแล้วอืม มันไม่เหมือนกันที่ถ้า เที่ยเรือที่อุปกรณ์สำหรับที่จะได้รับสำคัญที่จะได้รับและการปกป้องสถานที่หนึ่งสองหน่อยครับผม โอเคกดไปเลย ไม่ลวนลวนลีลาครับผมนะก็
จะมีให้เราเล่นนะครับผมนะ อ่า ไหน ประจนภัยประจนภัยประจนภัยก่อนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง โอเคนะครับผมเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน ชมวิวก่อนนะครับผมอ่ะ โอเคงั้นก็
มาเล่นก่อนแล้วกัน นะมาในคอมโมนี้ครับผมนะเดี๋ยวขอข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคมาได้ จบไปแล้วครับผมอะได้เล่นจบแล้วก็กดรับเลยมาเปิดกล่องเลยครับผม เปิดกล่องเลยแล้วเราก็ไปทางด้าน ตรงนี้นะครับผมอะ เปิดตรงนี้ก่อนลักกล่องก่อนนะครับผม อ่านะครับผมมันก็เล่นจบไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนดูก่อนดูก่อน มีอะไรบ้างอ่ะมัน โอเคลองยิงนะครับผมอ่ะ ยิงปิ้ว ตุ้มนั่น อ่าเดี๋ยวเรามาแก้ก่อนเดี๋ยวเรามาแก้ก่อน มันจะต้องเปิดครับผมอ่ะ เดินมาเดินมา เดินมาแล้วก็เปิดซะ โอเค ปืนเลเซอร์ประจุลูกอ๋อ เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ ซึ่งเราต้องไปเปิดตรงนี้ก่อนนะครับผมอะอ่า เราต้องไปปลดล็อกตรงนี้ก่อนใช่ไหมสมมุติว่าอันนี้คืออันนี้เป็นบวกเนาะ คือตรงนี้มันจะ ไอ้ตรงบวกนี้มันจะไม่ขึ้นมาครับผมอะมันจะไม่ขึ้นมา อ่ามันจะไม่ขึ้นมา เราต้องไปปลดล็อกตรงนี้นะครับผมอ่าเราต้องไปปลดล็อกจากตรงนี้ก่อน เออสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมใครที่เล่นไปแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นอ่ะก็ถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเวลาเรายิงเลเซอร์ครับผมอ่ะ มันจะกระเด็นมาใช่ไหมปิ้วตึกตึกนี่มันจะโดนครับผมเราก็เราก็สามารถไปทางนี้ได้นะครับผมอ่ะ แล้วเราก็กดปลดล็อกไปนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วเราจะไปไงต่อ นี่ครับผมก็จะข้ามมาทางนี้ แล้วก็เดินทางนี้มาทางนี้ อ๋อ แล้วก็จะเปิดมาแล้วก็ให้เราเล่นสนามนี้เดี๋ยวขอเล่นก่อนละกันนะครับ เราได้ทำการเล่นจบแล้วก็ จะมีให้เราเปิดนะครับผมว่าเอาอะไร
บ้างนะครับผมทุกครั้งที่ใช้ Flying Boost จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็วสูงสุดพื้นฐานเนาะเพื่อความเร็วคล่องตัวในการโค้งให้สูงสุดเนาะเมื่อใช้ อ่า Double Boost ที ดับเบิลยู โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Double Boost บนหนึ่งบนสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาแปดวิ
นะใช้งี้แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนดีนะอันนี้ไม่รู้อันไหนดีแล้วแต่ทุกคนแล้วกัน อ่าพอเรามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะ มาเปิดตรงนี้เลยนะครับผมมาเปิดกล่อง โอเคพอเปิดกล่องแล้วก็กดยิงได้เลยนะครับกดยิงเข้าไปปิ้วจิกมาจะกระเด็นมาโดนใช่ไหมล่ะ พอมากระเด็นโดนแล้วนะครับผมก็ให้เราไปกลับ ไปเปิดตรงนี้นะครับผมอ่ากลับไปเปิดจากตรงนี้นะกดจากตรงนี้ อ่าแล้วก็กลับมาแล้วก็ ยิงต่อจิ้วตุ้ม นี่ไง ง่ายๆครับผมง่ายๆง่ายๆแล้วก็เดินมาอ๋อตันโอ้ไม่ใช่เดินผิดทาง ชี้หายละ <laughs> โอเคแล้วก็จะมาถึงตรงนี้ก็ให้เรา ทำการเล่นสนามดังนี้ก่อนเดี๋ยวขอเล่นสักครู่นะครับผมเหมือนเคยเลย อ่า พอเราได้ทำการเล่นสนามนี้จบไปแล้วนะครับผมก็ให้เรากดมารับกล่องเปิดกล่องเพื่อจะทำการอ่า ปลดล็อกนะครับผมนะก็มาปลดล็อกไป กดเข้าไปปึ๊บมันจะลดลงมาใช่ไหมถ้าเราไม่กดมันจะไม่ลดลงมานะครับผมก็บอกว่าเหมือนกลไกบางอย่างถูกเปิดแล้วนะครับผม R D R S มาที่นี่หรือเปล่าครับผม เขาไม่กล้ามาหรอกเขาไป ข้างหน้ากันดีกว่าอย่าอยู่นานเลยก็ประมาณนี้เลย ถ้าเราจะปลดล็อกก็ประมาณนี้นะครับผมกดเข้าไปนี่ แล้วก็เดินไปเดินไปนะครับผมเดินไป เดินไปเดินไปเดินไป แต้ว อืม นี่คือพื้นที่ใหม่ทำไมมันมืดกว่าเดิมอีกไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ว่าทำไมมันมืดจังเลยครับผมนี่คือ โหจังอ่ะไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับ จะปกป้องผมเหรอครับอืม ก็ทำการ กดเปิดจากตรงนี้นะครับผมอ่ะกดเปิดจากตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับกดเปิดเข้าไปแล้วก็กดยิง จิ้วตุ้มเต็งเห็นไหมล่ะง่ายๆครับผมนะ แล้วก็มาทางนี้แล้วก็กดยิง จิ้ว ตุ้งเต็งนี่ไง อ่าเสร็จก็ประมาณนี้เลยแล้วขอเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันขอเล่นตรงนี้ก่อนแล้วกัน พอเล่นจบแล้วก็กดรับไปเลยนะครับผมมาเมื่อเริ่มออกตัวในตัว power เบอร์สิบห้าหรอ มันตกอันดับหรอตกอันดับนี้ไม่ตกอันดับแนะนำเมื่อดิสแล้วปลายทันองศาทันทีแล้วจะได้ mini boost มา โอเค อันนี้ดีสุด ก็ใช้อันนี้ไปนะครับผมแล้วก็ มารับของกันนะครับผม โอเค มารับของละเอาทางนี้ไปไม่ได้นะ ตรงนี้ตันนะ เราต้องไปทางนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวขอ ลงอันนี้ก่อนละกันนะครับผมอะ นะครับผม เดี๋ยวดู skill ที่เราจะรับกัน เมื่อแซงหรือถูกแซงมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะได้รับ mini boost หรอ ไม่น่าจะดีครับผมมาเมื่อรวม เพื่อรันดูความสามารถของ skill เอาอันนี้ละกันนะครับผมฮะ โอเคตอนนี้แล้วก็เปิดก่อนนะครับผมมาเปิดก่อน เปิดก่อน อ่าพอเราเปิดแล้วใช่ไหมอ่า แล้วก็กดยิง ปุ้งปิ้วชิตุ้มนี่ไง ก็แค่นี้ครับผมอะ ง่ายๆครับผมฮะง่ายๆปุ้งอ่ะแล้วก็ไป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 เดินไป เดินครับผมอะ แล้วก็เล่นครับผมขอเล่นสักครู่นะครับ พอเล่นจบแล้วก็กดมารับของได้เลย ดูนะครับว่าเราจะเอาอันไหนนะ ทุกครั้งที่อยู่กลางอากาศความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวกเจ็ดกิโลอ่ะบวกเจ็ด ใช่ปะเราจะใช้ ซี ดับเบิลยู Boost ครั้งแรกเราจะได้เพิ่มความเร็วสูงสุด Mini Boost หรอทุกครั้งที่ใช้ไนโตรจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Mini Boost อ่า Mini Boost Hover บวกอีกหนึ่งบวกอีกสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ ทำซ้ำในระยะเหรอ บังคับใช้อะ โอเค กดอันนี้ละกัน เอาอันนี้ละกัน แล้วก็รับของไปเลยนะครับ อ่า รับของไปแล้ว แล้วก็รับกล่องไปเลย กดรับกล่องเลยครับผม ก็จะมีของ วงแหวนด้วยนะ อันนี้เป็นวงแหวนนะครับผม ไม่ใช่รถ อ่า ไม่ใช่รถ สิบห้าวันแล้วจะเปลี่ยนเป็นแหวนละ ก็เปิดเลยครับผม อ่ะ จบละ ซีซั่นนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมนะ ก็น่าจะจบประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอมันเปิดก่อน โอ้ยยังเหลือหนึ่งกล่องนี่ เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน เดินไป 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 กรุงศรีอยุธยา ขอเล่นก่อนนะครับ อ่าพอเราเล่นจบแล้วก็กดมารับของได้เลยนะครับผมนะ ก็บอกว่าคริสซูนะครับผมได้ยินที่ฉันพูดไหมอ๋อได้ยินครับได้ยินครับ อืมเธอหายไปไหนแล้วว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไปเที่ยวมั้ง แล้วก็ระยะเวลาของการแผ่รัศมีของเครื่องแจ้งเตือนนี้มีจำนวนจำกัดดังนั้น ฉันจะจึงไม่สามารถติดต่อกับเธอได้ ฟังฉันนะที่นี่มันอันตรายรีบกลับไปซะโอ้ไม่เป็นไรครับผมเพราะเรารักกัน ฟังจากเสียงของมันดูเหมือนว่า เธออยู่ข้างใต้ฉันมีห้องลับอีกห้อง ด้านล่างเหรอฮะ ไม่รู้แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราอย่ารู้ต้องไปดูครับผมอะรีบกลับไปซะ ไม่กลับ จะรักของกลับก็ไม่ได้ของแล้วสิ เออ กดเข้าไป เป๊ก โอเค ได้คูปองนะครับผมก็ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็น่าจะจบประมาณนี้แล้วแหละนะครับผมของซีซั่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอซีซั่นใหม่แล้วกันนะครับผมอะ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ มีโจทย์ด้วยเหรอ อ๋อ นี่คือ ที่อ่า เลเซอร์แล้วกัน โอเค เลเซอร์แล้วกันนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ ดูอันตรายมากเลยอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม รู้สึกว่ามันไม่โดดๆเลยนะฮะ ในบางครั้งอ่ะ คิวสปีดอาจจะพุ่งออกมาและทิ้งเศษบางอย่างไว้ และเพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยของผู้ทดลองเราได้เพิ่มตัว ควบคุมบางอย่างเข้าไป อ๋อ ประมาณนั้นเหรอครับผม งั้นแปลว่าสองพื้นที่นี้ ค่อนข้างอันตรายฉันเปิดตัวควบคุมก่อนแล้วกันนะ ไม่เปิดไม่ได้หรอ หมออยู่แล้วครับผมอ่ะ <laughs> แต่เปิดไปแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะ ก็จบแล้วประมาณนี้นะครับผมก็ รอเวลานะครับผมนะ ก็อันนี้คือจบแล้วแหละ เดี๋ยวต้องรอเวลาสักประมาณอีกกี่ชั่วโมงอ่ะแปดชั่วโมงครับผม เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ละกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวรอเจอในของซีซั่นสามนะครับผม ซีซั่นสองน่าจะจบแล้วแหละ เดี๋ยวต้องรอซีซั่นสาม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยว โอเค ก็วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมก็มาดูเป็นตัวอย่างได้สำหรับใครที่เล่นแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมนะโอเคไว้เจอในการคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายวันนี้มานานแล้วนะครับนานมากเลย